สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้าน by หนูสุมาใน EP ที่ 310 นะคะ EP ที่ 310 นะจ๊ะ ราคาเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันกันเลย ราคาอยู่ที่เริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการ สายด่วนปิดด่วนมาได้เลยนะคะพี่ขา จัดส่งฟรีนะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะจ๊ะ นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการแรกนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อไปสี่เหลี่ยมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบปี เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ ด้านหลังจะเขียนปี 2478 ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 1 นะจ๊ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อผงคลุกรักหรือเปล่านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อผงคลุกรักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสวยๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นพระอะไรเนี่ย หลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับหน่อยนะคะ ปรับแสงสักนิดนึงเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มัน ที่ตัวองค์พระนะคะ จะขึ้นแบบกระไหล่ทองนะคะกระไหล่ทองเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยจะมีเหลือบๆสีทองๆนะคะ แบบนี้นะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3เอาไป300นะคะ300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่4เนี่ยนะคะรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะตรงใต้ฐานสวยเก่าสภาพดีนะคะองค์นี้ รายการที่4 300บาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่5จ้ะ เป็นพระขุดสะเนื้อผงนะคะองค์นี้เป็นพระขุดสะเนื้อผง เก่าๆแบบนี้เลยค่ะมวลสารชัดเจนนะคะ สวยเก่าสภาพดีมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง เนี่ยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่5 300บาท องค์ละ300บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยนะ องค์ละ300บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะรายการนี้ เป็นรายการที่5 300บาท นะคะ300บาทค่ะรายการที่5รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่6เป็นองค์นี้ค่ะองค์นี้เขาเรียกพระอะไรนะ พระชัยนะคะตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยส่วนตัวน้อง ไม่ทราบนะคะว่าเป็นพระอะไรนะถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าเป็นพระชัยนะคะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋า มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะตัดก้านช่อยาวๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6 300บาทค่ะ300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะไม่ทราบกุ เนี่ยนะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุคราบแดงๆอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคราบสาแดงเหรอคะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เหรียญเลยนะคะ นี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อผงคุกลักนะคะเนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทรายการที่ 8 นะจ๊ะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อบุญลือนะคะ เหรียญหลวงพ่อบุญลือเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย นะคะ หลวงพ่อบุญลือนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ จังหวัดเป็นพระจังหวัดพิจิตรนะคะ เหรียญนี้เป็นจังหวัดพิจิตรนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อบุญลือนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทจ้ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 10รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์พุงป่องเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ พระปิดตาพิมพ์พุงป่องเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลย นะจ๊ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ที่ตัวองค์พระมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการ 11 เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะจ๊ะ พระสมเด็จเนื้อผงเป็นพิมพ์ฐานแซมค่ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะจ๊ะรายการที่ 11 นะคะ นะ300 บาทค่ะ300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะนะ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะพี่ขาจะได้ไม่พลาดราคาไปต่อได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 12 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ เป็นเนื้อชินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่ามากเลยนะคะ องค์นี้เนื้อชินแห้งๆ รายการที่ 13 นี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ เนี่ยนะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นพระรูปหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆนะคะ แบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่าสภาพสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะรายการที่15รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระรูปหล่ออาจารย์มั่นนะคะ เป็นพระรูปหล่ออาจารย์มั่นเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกกรอบอะไรไม่ทราบนะ เป็นกรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบค่ะเนี่ยนะคะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ300 บาท300 บาทค่ะรายการที่16พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาด รายการที่16นี้นะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะ300 บาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่17รายการที่17นี้นะคะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะเนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยเนื้อชินสวยๆแห้งๆเก่าๆสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่17นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่18รายการที่18นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะคาดชัดเจนเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อสีทองทอง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่18นี้นะคะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่18ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ มวลสารเม็ดแร่สีสวยชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบ เก่าๆนะคะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่19 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการที่ 20 นี้ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการที่ 20 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ พระกิ่งเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านล่างจะเขียนว่าครบ 8 รอบนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะ องค์พระนูนๆเลยค่ะ เป็นเหรียญครบ 8 รอบนะคะ ขอบข้างสวยๆนะคะ อ๋อ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ดุลนะจ๊ะ ปี 2526 ค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ เป็นรายการที่23นะคะ300 บาทรายการที่23รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่24ค่ะ รายการที่24นี้เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นพระเนื้อน่าจะเป็นเนื้อถ้าไม่เนื้อดินก็เนื้อผงนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่าน้ำหนักเบามากๆเลยเนี่ยนะจ๊ะน้ำหนักเบานะจ๊ะองค์นี้นะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ น้ำหนักเบาเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้ เป็นรายการที่24 300 บาทจ้ารายการที่24เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่24นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่25เป็นพระเนื้อผงนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยค่ะพระเนื้อผงไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการที่25นี้300 บาท300 บาทค่ะรายการที่25รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่26ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญใบเสมานะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังจะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์55นะคะ ด้านหลังเหรียญจะเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์55แบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญจังหวัดพิจิตรนะคะเหรียญหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีเงินเงิน มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่26ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่26รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่27จ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าใบหน้ายังชัดเจนยังดูดีอยู่นะคะรายการนี้ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เนี่ยค่ะด้านหลัง เขาเรียก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่27นี้นะจ๊ะ300 บาทจ้ะ300 บาทองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการกันไปเลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่083 437 4753 083 437 4753นะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ องค์ละ300บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นราคาเริ่มต้นนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่27 300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่28ค่ะ เป็น พระเนื้อชินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีเนื้อชินแห้งๆนะคะรายการนี้เป็นรายการที่28 300บาทค่ะรายการที่28รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการเซตแล้วนะคะรายการเซตนะเดี๋ยวเราไปเริ่มเซตที่1กันเลย เซตที่1นี้นะจ๊ะองค์นี้นะ นี่นะจ๊ะเซตที่1นะคะรายการเซตที่1องค์ละ800บาท เซตที่1องค์ละ800บาทนะคะเริ่มจากตะกรุดนะคะตะกรุดใบลานนะคะตะกรุดใบลานลงรักถักเชือกเก่าๆนะคะตัวใบลานนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย ที่ตัวใบลานนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย ลงรักถักเชือกเก่าๆสวยๆสภาพดีมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้นะจ๊ะ800บาทค่ะ800บาท รายการต่อไปนะจ๊ะรายการต่อไป เป็นน้ำเต้านะคะน้ำเต้าไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะเจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันนะคะเจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกันแต่น้องส่วนตัวน้องจำไม่ได้นะคะจำหลายองค์ไม่ได้นะดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะเป็นน้ำเต้าค่ะงานะคะเป็นงา แกะน้ำเต้านะคะ800บาทค่ะ800บาท เนี่ยนะคะ800บาทเป็นงานะคะรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ขอโทษทีค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพิมพ์หลังเรียบ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยเป็นพระเนื้อผงนะคะ800บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลย กระไหล่ทองเก่าเดิมสวยสภาพดีแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงเป็นปี2503กระไหล่ทองเก่าเดิมสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง ตรงขอบติดห่วงนะคะ ขอบติดห่วงมีบ่าสวยแบบนี้เลยค่ะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เนื้อสีทองเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีทองนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อกันเป็นปี2469กระไหล่ทองเก่านะคะ สภาพดี สภาพเคยใช้นะคะ ด้านหลังเป็นยันสวยๆเลยค่ะ ขอเบ็ดสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดีกระไหล่ทองเก่า800 บาทค่ะ800 บาท เนี่ยนะคะ รายการเซตที่1นะคะ รายการเซตที่1องค์ละ800 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเซตที่2กันนะคะ รายการต่อไปเซตที่2นะคะ เซตที่2นี่นะคะ องค์ละ 1,500 นะจ๊ะ องค์ละ 1,500 เดี๋ยวเริ่มจาก เนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงเก่าๆสวยๆสภาพใช้ สภาพดูดีนะคะ ลาลักษณ์สีดำนะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มันสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ รอยตัดข้างสวยค่ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญานะคะ พิมพ์เข่าตรงสวยสภาพดีแบบนี้ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง กระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง กระไหล่ทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีโค้ดสวยนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก เนื้อดินดำเนี่ยนะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะ เป็นเนื้อดินดำเก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 เนี่ยนะคะ เซตที่2นะคะ รายการเซตที่2องค์ละ 1,500 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการเซตสุดท้ายแล้ว รายการเซตที่3นะคะ รายการเซตที่3องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เดี๋ยวเริ่มจากเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 กระไหล่ทองเก่าๆสภาพใช้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆหนาๆนะคะ องค์นี้นะ ดูขอบได้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าๆหนาๆแบบนี้ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วจ้ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองๆนะคะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท จบไปแล้วนะคะ รายการเซตสุดท้ายองค์ละ 2,000 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่ม สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ